อันนี้ก็เขื่อน เอครูสเดอะ ปีแยเบนิเต บายลงลึกขนาดค่ะ เอ่ยว่าสิบห้าเมตรใดเด้อที่ว่าอยู่น้ำเสาอะนะคะว่าเพิ่นบอกอันตัวเลขอะนะ พนักงานมันก็บอกว่าต้องใส่เสื้อ ชูชีพเลยค่ะคำสั่นพันพันบ่เปิดเลยอันนั้น พันพันบอกเลย เพราะว่ามันลึกเพิ่นบอก ที่ลึกเนาะค่ะเนาะเทคโนโลยี การเอาน้ำพลังน้ำมาใช้กับชีวิตประจำวันเนาะ การดำรงชีวิตแล้วก็การอันค้าขายว่างั้นเถอะท่องเที่ยวค้าขายทุกอย่างหมดเลย ประตูเพิ่นเลื่อน เลื่อนขึ้นค่ะอันนี้ ไฟก็เป็นสีเขียวแล้วก็เดินทางต่อได้ค่ะ เอามาค่ะ อันผู้เลยนะมานั่งเรือ ล่องเรือกับเอ้ยกับมาเด้อกับเอ้ย Tutaphafan กับพี่นาดีกับแฟนเอ้ยกะเดินทางกันต่อค่ะมื้อใหม่เด้อจ้ะเด้อ เอ้ยก็ขอให้ทุกบ้านมีความสุขค่ะอันสดชื่นสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เอาเดินทางกันต่อค่ะสวัสดีจ้า